โผล่ไปไม่ได้วะยิงกูทะลุเลยอะ
ถ้าพี่ไปแอบแกว่าพี่จะรอดปะ
ไม่เป็นไร ไม่น่ารอด
ถ้าพี่ไปเป็นนินจานะ
แล้วนินจาครั้งสุดท้ายมันเป็นยังไงอะพี่
แต่เพื่อนไม่ก็เป็นนินจาตั้งหลายองค์ใครวะ
หลายองค์เลยเหรอ
อืม
ผมได้บนนินจาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อยู่ไหนกันวะ
สัตว์เอ้ย
ระเบิดยังอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ระเบิดแล้วใช่ไหม
ฝรั่งเราตายปะยิงไม่ได้ปะ
ใช่ไหม
ไม่ตาย
ระเบิดแล้วปะ
โคเชล
นิ่ง
เฮ้ยเพื่อนระเบิด
ไอสัตว์มีสองคัน
ไหน
ไหนอะระเบิดยังวะระเบิดแล้วนี่ ขึ้นมาซะสูงเลยเดี๋ยวมันก็ตายหาย
ติดในเอในซี
โหเพื่อนไปเป็นนินจากันมาเออเออเออ
แอบ
เออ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 
ก็ไม่แย่นะเอเอสอะ ความจริงยาหม่องมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นมันแย่เพราะว่า tier สูงมันไม่ค่อย tier สองอ่ะมันจะไม่ค่อยมีรถสู้
มันแย่เพราะว่า
แต่ถ้าขึ้น tier สามมันจะโอเค
มันแย่เพราะมัน คือเวลามาอยู่มุมตรงนี้นะ ดักรถเนี่ยนะ มันก็จะไม่มีใครไหนสักคัน เลยนะ
มันจะมาได้ไงอ่ะแม่ง
นั่นไง
จุด B โดนยึดผมเป็นคนยิงเครื่องบินได้ไงแล้วมันมีคนแบบ active order
อืม
<laughs> เขีย แต่ถ้าเป็นกระสุนระเบิดมันตายไปแล้ว
Gunner ตาย Gunner ตายหูกูดีใจมาก
มีการยังไม่ทำกระสุนระเบิดอะไร
ทันเดอร์ไดทันเดอร์ได เอ้ามึงซิ่งจังอ่ะ เออ โอ้ย
นักรบคือนักรบฟังเอาไว้
ไอ้เหี้ยแล้วช่วยด้วยโอ้โหหลวงกูไม่น่ามายิงไอ้เหี้ยนี่เลย
นักรบแห่งกรุงนี้
ไปนะ
พี่จะไปเล่นร้อยนัด เจอแน่
เอานั่นคืออะไรอ่ะ
ใครมาฐานวะไม่ใช่ร้อยนัดลูกร้อย
ก็ ปานัดหลายหลายคนเนี่ย้
อู
ใครมาฐานเราอะ
M16
เดี๋ยวละ
ฝรั่งเศสมั้งพี่
ไอ้คันเดิมนี่หว่าที่ยิงมัน โอ้โหยิงไม่โดนขอร้อง
ไม่ใช่หนึ่งมาสองเลยเหรอสเต็กฮาวมึงจะทำอะไร จะทำอะไรก็กูนะโว้ย
ฮิตเหรอลูกร้อยฮิตเหรอถามจริง ฮะ
ระเบิดได้
แล้วทำไมมันถึงกล้ามาอยู่นี่วะ
ก็มันหนาพอไง
มันหนา
อ๋อ
ขบวนตายแล้วเหลืออีกฝั่งหนึ่ง
ฮิตโอ้โหมันหนาจริงว่ะ
หนาอยู่หาอยู่
ไม่ตายเรายิงตรงไหนดีวะเนี่ย ลูกร้อยยังไม่ตายเลยอะโอ้ถึงว่าละ
เล็งใส่พื้นใต้รถมัน
โอเค เรียบร้อยละ
ใช่แล้ว อยู่นี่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 
มันขึ้นเนินปะ
ขึ้น
อ๋อ ปิดบางแป๊บนึง ว้าว
ฆ่ามันดิพี่
ขึ้นอยู่
เออถ้าพี่ไปฆ่ามันมันจะฆ่าผมแล้วนะ
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ตาย ไปไหม
มันไปตาย
เรียบร้อย
ตายสิ <laughs> มันจอดสวนท้ายกัน
มันซ้อนกัน เออมันซ้อนกัน
แล้วมันก็สั่นแบบพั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 บ
เว้ยพามาเหรอเว้ยพา
เหี้ย
ลองมาดูลองมาดูลองมาดู
คิดถึงจังเลย
เหลือเท่าไหร่
ติดเลท
2.7ขาดอยู่คนหนึ่ง
พาไม่สนใจจุ๊บพี่อ่ะ
ปาล์มเป็นส่วนผู้ชายพี่เป็นผู้ชายตอนไหนก็เป็นตอนนั้นแหละ
ร้องไห้ ใช่เหรอ
มาหากู
เดี๋ยวแกดูดิสองคันนี้มันกำลังนี้กัน
ไหนด้วย เอาแล้วแกไปยิงขัดความสุขมันทำไมอ่ะ
<laughs>
ไหน
มันกำลังแบบเพราะพระโอพระเลย
ได้อะไรนี่
ลูกผสมระหว่างเยอรมันกับอังกฤษไอสัตว์
<laughs> ตัวอะไร
ไอ้โทจุดวีโดนจุดวีโดนมึงอย่าเพิ่ง
เอ้ยทำไมบีโดนอ่ะ
จุดวีโดนนี่มึงอย่าเพิ่งเสพสุขกัน ประกาศสักดาแล้ววะ วิงแมนวะ
สุดยอดเลย
WarThunder เกมนี้รักเรา
เทียต่ำ
รักได้แค่นี้แหละไอสัตว์
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this
ยิงไม่เข้า
แกฆ่าเพื่อนฉัน
คันนี้ยิงไม่เข้าคันนี้ยิงไม่เข้าคันนั้นจัดการมัน
Backseat, I'm passing anybody else
อ้า
and I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me loud. All the crowds repping the sound, I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing, yeah, rookie of the year,
เออ ปักซัก มาแต่ใส่วะ
เอ๋
Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about
ใครยิงกูวะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ใครยิงกูวะ มึงไฟไหม้รถไฟหน้า ใครวะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะปลดปล่อยมันออกมาซะสาวรถถังอู้ระเบิดลง
ปล่อยเลย ปล่อยพลังที่มี
ปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยว ปลดปล่อยความโกรธเกรี้ยวใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ย
The pop started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life.